อันนี้ได้มีข้าวสารนะคะ
ไอ้นี่คนเจ้า
ก่อนเช้า
อันนี้ข้าวสารคือเขาเรียกราด
กี่บาทอะต้อง
เขาตั้งราดนี้
กี่บาทอะร้าน9 บาท
9 บาทก็ได้3 บาทก็ได้7 บาทก็ได้4 บาทก็ได้เจ้ารุ่น
อืม
มีเส้นตังก็ได้เอาแต่วัน
มีข้าวสารมีเส้นได้มีมากพลูคำหนึ่ง
แต่ว่า ราด มาครูคำหนึ่ง เดี๋ยวมีอยากได้แต่ว่าก็ไม่ใช่หมาเยอะจึงเนียนโกนเจ้าพอมกแล้วใส่พุงมาก่อน
อย่างนี้นะยายนะ
หินมกไว้รอนเนี่ยตึงเอามาอาบน้ำอาบร้อยตึงห่อผ้าตึงใส่ตรง
อืม อันนี้ไอ้ยินนะนี่
ไอ้นี่เนียนเอาลงล้างอย่างดิน
อ๋อยางไตอ่า
นั่นแหละพอเอาลงยางเลยตึงกับปากขึ้นเปล มันขั้นตอนก็คือขึ้นเปลนูข้าวปลาตีขึ้นเปลตึงไอ้เนียน ก็ปลาลงล้าง ทำอุปสรรคต่างไล่ต่างปวงไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยทุกอย่างตาตีนเดิน
ก็เอาตีนแช่ไปในนี่อะเด็ก
เอาตีนล้างในที่
อ๋อหลังตีนเด็ก
ล้างตีนแล้วก็ปลาขึ้นเปล
อันนี้ใบอะไรอะคะ
อันนี้น้ำมัน น้ำมันเอาโอนอย่าดินเอามา
อ๋อเขาใส่น้ำกันน้ำอะไรนะมะนาวม่วงหามะนาวโฮ
ก็น้ำ อะไรไม่น้ำอื่นก็ได้น้ำมะนาวน้ำเล็กก็ได้แต่
อ๋อ อ๋อคือว่ามัน
ไม่มีควักน้ำเดี๋ยว
ไม่มีพักน้ำอ๋อ
ไปไหนมาไหนปลอดภัยไม่มีควักน้ำ อันนี้ตึงกับ
อ๋อ ซึ่งว่ามีได้กันนะนี่
มีได้มีเข้มเรียบร้อย
ได้เข้มทำไมได้
ก็มีคมต่างไร่ต่างพวงไม่ต่ำอุปสรรคให้เด็กเลย
อ๋อไฟ อะไรแบบเนี้ย
ให้ปลอดภัยทุกอย่างตาตินเดิน
ซึ่งเอาน้ำใส่ไปในนี่
ไอ้เส้นไหนนี่ลาง
เอาตีนเด็กลางของคือซึ่งกระผาขึ้นเปลนี่
แต่จะตีนอันนี้แหละจึง กว่าขึ้นเปล จึงขึ้นเปลอันนั้นก้าวมาโง่ก็ในเปล
แน่ข้าวอ่ะเขาใส่ข้าวกันเนาะ
ใส่ข้าวปลามีหัวแม่ปลามีหัวเมียง
ว่ามีอ่างอ๋อ
ปลามีหัวเมียง
แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน
จึงก็ ใส่เปลเวเลย
อืม
ในเปลนะในเปลถ้าคนรวยก็ใส่ตรงคืน10 บาทตีตังเป็นหมื่นก็ลงเปลล้านก็
อืมอืมจ้ะ
จึงเราวันเช้าบาทเราป่านี่เร็วจึงก็รวยตังบางคนก็รวยตังตามทางที่ป่าขึ้นเปล
ค่ะ
ก็รวยตังจึงเราก็เก็บง่ายก็แต่จึงเอาไปตุ้งใช้ในเปล
ใส่ในเด็กให้เด็กมีเงินมีทองนะ
อันนี้มีเรื่องให้นอนเงินกองเงินกองทอง อย่ากัดอย่าโกงอย่าจนอย่าเจ็บได้ปานนั้นแล้วบ้าไป
ยายเชื่อได้คะ
บุญดินบุญเต็มหัวถึงไอ้บุญ
อ๋อบุญดินบุญดินอายุเท่าได้แล้วอ่ะ
85
ยายทำเกิดมากี่คนแล้วอ่ะ
ตั้งแต่พศ2526จนถึง 2029ไล่
หลายคนแล้วเลยนะ เก่งอ่ะ
เพราะว่าคนแรกกันที่15ที่6แล้วอ่ะ
อืมอ๋อทำตอน45 ปี
มันไม่มันตีเรกัน2526เลยจึงพอมาหยิบเก้าเอท เพราะว่าเอทนั้นอย่าลืม
อืม อ๋อเป็นเอถึงยายไม่ทำ
อย่าหยิบ พอจวงเอทนั้นเลยตึง ไปก็โม่หมาราดนี้
อืม
ตึงบอกว่ายายดินไม่ทำเลยเพราะว่ายายดินอยู่คนเดียวใช่ว่า คนเป็นเอทที่เราไม่อยู่
เออมันจะติดอ่ะนะ
ตึงจะเราไปต่างผัวก็ว่าติดหม้อได้ได้ไปนั้น
เออใช่
ตึงประดิษฐ์ว่าประดิษฐ์นั้นไม่พัว
อืม
ถ้าว่าเกิดติดเอทขึ้นมาแล้วเพื่อนว่าปื้อเราแล้วอ่ะตึงเรายุดก็ยุด
<laughs>
ตึงหม้อหวานเนี่ยจะ ตรงก็นี่หว่า
อ๋อ
ซึ่งว่าปาดินไม่เอาเลย
ถึงตอนนี้ยังทำเลยมาไม่เลย
ไม่ทำเลยเหยียบไม่รู้ว่าเขียนย้วน
อยู่ที่ไหนอ่ะอ๋อหมู่ 5หมู่ 4
หมู่ที่จอดไอ้ที่เอ็ด
บุญเต็มนะ ขอบคุณมาก